สวัสดีค่ะ
รักใครได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเธอ
เจอกันก่อนนอนนะ โอ้ยหน้าบวม ต้องเอาปกปิด
รู้ไหม
เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะกำลังจะนอน
เลิกแล้วก็หายไปทำแบบ
วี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 ใส่
ได้ยังไง ว่าฉันจะรักใครได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเธอได้
ไม่ได้สระผมผมเหนียวมาก
ช้ำใจ
อ๋ออ๋อ
ใจ
เหนียว
จริง
ก็จะไปตัด แล้วก็ต่อดีไหม
ๆฉันจะดีสักเท่าไหร่ ถ้าเธอไม่รักแล้
ทาลิปมัน
ว
กำลังจะนอนแล้วนะคะ ฝันดีนะคะเพื่อนๆ
ถึงฉันจะมีดอกไม้
ทาครีมก่อน
ให้ คงไม่มี
ผิวนิ่มมาก เออเมื่อกี้ จะบอกว่า อาบน้ำมานะคะแล้วคือเขาส่งสบู่มาให้รีวิวนะคะแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับสบู่นะก่อนที่จะแบบมารีวิวอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าสบู่ใช้ดีมากๆตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะคือแบบว่ามันช่วยรอยยุงกัดนะคะรอยแบบรอยแผลเป็นของเรามันจะผลัดเซลล์ผิวเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะฟอกทิ้งไว้หนึ่งนาทีคือผิวจากขาวก็จากใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยคือเนี่ยถ้าเราฟอกทิ้งไว้ครั้งข้างหนึ่งนะคะแล้วก็มาล้างออกเนี่ยจะ ไอ้สบู่กล่องเปล่าอยู่นี่
ว่าฉันจะรักใครได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเธอ
นี่นะคะ ไป นี่นะ
รู้ไหม
เห็นไหม
ว่าหลอกให้รักแล้วก็เลิกแล้วก็หายไป
นี่นะคะสบู่นูบนะคะยี่ห้อนูบนะก้อนสบู่เป็นอย่างนี้นะ
ฉันจะรักใครได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
นี่ หอมมากเป็นหอมแบบหอมกลิ่นมะลินะคะฟอกทิ้งไว้เลยนะคะใช้ดีมากๆได้แบบว่าลองแล้วนะคะ นี่นะคะตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยขาวรอยแตกลายนะคะรอยแบบว่าดำขี้คงขี้ไคลกระจายหมดเลยนะคะ มาบอกต่อนะคะสบู่อันนี้นี่เขาส่งมาให้รีวิวสี่ก้อนได้ลองใช้วันนี้ผิวนิ่มมากหอมมากคือแบบว่ามันผสมอ่าอะไรนะน้ำหอมที่แบบว่า เรียกรักอะ <laughs> นะคะกลิ่นมันจะหอมละมุนแบบหอมแบบมีเสน่ห์อย่างเงี้ย นะคะ อืม
ฉันต้องทำ
ฝันดีนะ
เธอกลับมา
ว่าจะไปตัดผม แล้วก็จะไปต่อผมเออมันดีป่ะ
เท่าไหร
ดี
<laughs> เนี่ยเออมันดี
แต่ผมก็ยาวอยู่แล้วนะ
เออผมก็อยากอยู่แล้วนะแต่อยากต่อเออบ้าปะวะ <laughs> นะคะ ก็มาพูดถึงเรื่องสบู่เมื่อกี้นะคะขาวตั้งแต่ห้องที่ใช้ขยักขาวนะคะใช้เลยผิวมันนุ่มเฉยๆเลยมาบอกต่อ นี่ก็กำลังจะนอนแล้วนะคะ
รักแล้วก็เลิกแล้วก็หายไปทำแบบนี้
ทาครีมหรือยัง อืม มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเธอได้ยินไหม ไอ้
มี่เดี๋ยวฟังขอกลับไปใช้มั่งหนีได้ปะ
ฮะได้ เอาไปสองอันดิมีใช้สองอันแบ่งคนละสอง
เอาไปสองอันนะ
อืม
หืมโคตรหอมเลยมี่
หอมกินมะลิโอเคค่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบายฝันดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
ได้ค่ะ
<laughs>